ชาติพันธุ์ค่ะในจังหวัดลำพูนนั่นคือไทยยวนไทยยองไทยลื้อมอญและก็กะเหรี่ยงนะคะ เราสองคนนะคะขอรับหน้าที่ในนามของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำพูนนะคะที่จะนำพาทุกท่านค่ะเข้าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะในการที่จะต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง
Partners in order to showcase our distinctive ways of life, cultures and local wisdom.
ใส่ประเด็นยุทธศาสตร์สำคัญของจังหวัด1 ใน 4 และผมมั่นใจว่าชาวลำพูนส่วนใหญ่ นะต้องการที่จะให้จังหวัดขับเคลื่อนในประเด็น ยุทธศาสตร์ที่1เนี่ยเป็นหลักนะว่าปีนี้ นะครับทำอย่างไรให้เรา ได้ ถูกบันทึกสถิติ โลกใน World Guinness Record ในเรื่องของโคมแสงดวง นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีวันหนึ่งนะฮะ ที่ได้มีโอกาสมาเปิดงาน มหกรรมชาติพันธุ์ลำพูน ปีนี้เป็นครั้งที่2ของผม
เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดลำพูนให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวและเพื่อเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้จากการท่องเที่ยวโดยการจัดงานในครั้งนี้ได้นำเสนอความโดดเด่นทั้งทางด้านวิถีชีวิตวัฒนธรรมอันจะนำไปสู่การสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนและผู้ประกอบการในจังหวัดลำพูนอีกทั้งเป็นการนำเสนอภาพลักษณ์ของชาติพันธุ์ทั้ง 5 กลุ่มชาติพันธุ์ได้แก่ไทยยอง ไทยลื้อ ไทยยวน มอญ และกะเหรี่ยง สู่สากลโลก และสามารถพัฒนาต่อยอดไปสู่การเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์ ประเพณีและวัฒนธรรม
เรียนเชิญประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมชาติพันธุ์ลำพูนประจำปี 2567 ณ บัดนี้
ดิฉันขอเรียนเชิญทาง ซ้อนก็จะสื่อถึงพี่น้องชาติพันธุ์ไทยยวนค่ะ
ถูกต้องครับนอกเหนือจากนี้แล้วดอกตะล่อมหรือว่าดอกบานไม่รู้โรยครับสื่อถึงชาติพันธุ์ไทยยองครับ
ชาติพันธุ์ลำพูน การเสวนาเลือกซื้อสินค้าข่วงป่าชาติพันธุ์วันที่ 18 ถึง 20 พฤษภาคมนี้เวลา 9 โมงเช้าถึง 3 โมงน้อยสร้างสรรค์แฟชั่นโช การแข่งขันทำอาหาร การเสวนา เลือกซื้อสาและวัฒนธรรมหมู่บ้านชาติพันธุ์ชมขบวนชาติพันธุ์การค้าการแสดงและการละเล่น ความบันเทิงจากศิลปินมหกรรมชาติพันธุ์ลำพูน เลือกซื้อสินค้าข่วงกาดชาติพันธุ์วันที่ 18 ติดตามข้อมูลข่าวสาร Facebook มหกรรมชาติพันธุ์ลำพูนชมการประกวดนางงามชาติพันธุ์ การประกวดหนูน้อยสร้างสรรค์แฟชั่นโชว์
To keep parades that we've been prepared. Their identities that we've been trying to preserve.